ตำบลโพตากและตำบลนาทราย อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม เป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเป็นประจำทุกปี เนื่องจากแหล่งน้ำผิวดินในพื้นที่มีปริมาณไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง แหล่งน้ำผิวดินจะแห้งขอด ขุ่น ทำให้มีปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำที่ไม่สามารถนำมาใช้อุปโภคได้ เช่นเดียวกับที่ตำบลนามะเขือ อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ที่นอกจากประสบปัญหาแหล่งน้ำผิวดินแห้งขอดในช่วงฤดูแล้ง ที่นี่ยังเป็นพื้นที่ที่ไม่มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่าน จึงส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนหนัก ไม่มีแหล่งน้ำที่เพียงพอต่อการผลิตระบบประปาหมู่บ้าน กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้สนองพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้ง ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรจากภาวะวิกฤตภัยแล้ง โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติ โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 9 โครงการ วงเงินงบประมาณ 490 ล้านบาท โดยมีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นหน่วยดำเนินการ ซึ่ง 2 ใน 9 โครงการนั้นประกอบไปด้วย พื้นที่ตำบลนามะเขือ อำเภอปลาปาก พื้นที่ตำบลโพตาก และตำบลนาทราย อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนมค่ะ ซึ่งเมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จจะมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลโพตากจำนวน 10 หมู่บ้าน และพื้นที่ตำบลนาทรายจำนวน 9 หมู่บ้าน ได้รับการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน มีแหล่งน้ำที่มีความมั่นคง สามารถใช้ประโยชน์จากน้ำบาดาลได้อย่างคุ้มค่า เกิดศูนย์เรียนรู้ด้านน้ำบาดาล พร้อมระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำและจุดบริการน้ำแร่ สามารถใช้เป็นสื่อกลางในการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับน้ำบาดาล พร้อมเป็นจุดบริการประชาชนให้มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคที่เข้าถึงได้ง่าย ลดรายจ่ายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดีค่ะ อีกทั้งมีแนวทางการบริหารจัดการระบบประปาบาดาลขนาดใหญ่ที่เหมาะสมกับพื้นที่อีกด้วยค่ะ ส่วนในพื้นที่ตำบลนามะเขือ อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม เมื่อแล้วเสร็จโครงการ จะมีปริมาณน้ำบาดาลที่สามารถสูบขึ้นมาใช้ได้อย่างปลอดภัย ทั้งในเชิงคุณภาพและปริมาณ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลได้อย่างคุ้มค่าและยั่งยืน มีรูปแบบที่เหมาะสมของการส่งน้ำบาดาลเพื่อการอุปโภคบริโภคในพื้นที่ มีต้นแบบการบริหารจัดการน้ำแบบครบวงจร ที่มุ่งเน้นการใช้น้ำบาดาลในเชิงอนุรักษ์ ภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งในภาครัฐและเอกชน นอกจากนี้พื้นที่ตำบลนามะเขือก็จะได้รับการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนในพื้นที่มีแหล่งน้ำที่มีความมั่นคง และยั่งยืนต่อไปค่ะ